สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าวันนี้เราก็มา พบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับเหรียญเล็กๆวันนี้นะครับก็มีข่าวดีสำหรับพี่น้องที่มีเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับเป็นเหรียญปีพศนะครับ ให้ดูเพียงแค่ปีพศนะครับวันนี้ก็ขอฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานั้นเป็นธุระจัดหาสำหรับเหรียญทั้งสองปีพศนะครับอ่าก็ ส่วนราคานั้น เราค่อยมาพูดกันเมื่อ เห็นสภาพเหรียญนะครับราคาเดี๋ยวเราค่อยมาตกลงกันนะครับว่า ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญของพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับ เดี๋ยวเป็นปีพศอะไรนะครับติดตามกันในคลิปนี้นะครับเราไปที่คำถามของพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับที่สอบถามเข้ามาสำหรับเหรียญอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับ เหรียญกระสาบอลูมิเนียมบรอนซ์ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ส่วนภายในวงขอบนะครับในวงขอบเราก็จะเห็นได้ เป็นคล้ายๆกันนะครับเป็นเหมือนๆกัน ส่วนเอกลักษณ์ต่างๆนะครับก็คงจะไม่มีอะไรที่แตกต่างกันมากนักสำหรับเหรียญ เล็กๆนะครับสำหรับเหรียญอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับพวกนี้ไม่ใช่ ผิดปกติแต่อย่างใดนะครับก็คือเหรียญที่มันเป็นรอยนั่นเองนะครับรอยบุบรอยเยินต่างๆนะครับ นี่คือลักษณะด้านหน้านะครับหลายๆท่านสอบถามเข้ามาว่าเหรียญสองขอบนั้นมีราคาหรือเปล่านะครับสำหรับเหรียญอลูมิเนียมบรอนซ์ อ่าก็ยัง ขอตอบนะครับอ่าเหรียญสองขอบนั้นไม่มีราคานะครับนอกเสียจากว่าเป็นสองปีพศนะครับสำหรับเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับอ่าเดี๋ยวสองปีพศอะไรนะครับที่เราจะมาเปิดรับกันในคลิปนี้นะครับอ่าเดี๋ยวติดตามกันไปนะครับ อ่าเราไปที่ข้อมูลก่อนนะครับส่วนวงขอบเป็นเฟืองโดยรอบนะครับ เหรียญห้าสิบสตางค์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับซึ่งปี สี่สิบเก้า นี้ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบแปด มิลลิเมตรน้ำหนัก สองจุดสี่ กรัมนะครับน้ำหนักนั้น สองจุดสี่ กรัมเท่านั้นเองนะครับพี่น้องส่วนจำนวนการผลิตนะครับเหรียญรุ่นนี้ผลิตออกมาทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบล้านแปดแสนสามพันเหรียญนะครับผลิตออกมาเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ การผลิตออกมาเยอะนี้จึงทำให้ ราคาการประเมินเหรียญ รุ่นนี้ต่ำนะครับอ่าเนื่องจากว่าเขาผลิตเยอะนั่นเองมันมีอยู่ในระบบหมุนเวียนเยอะนะครับอ่า การประเมินนั้นก็เลยต่ำ นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับปีพศที่มีการผลิตน้อยๆนะครับแล้วก็มี ราคาการประเมินเยอะนะครับสูงนั่นเอง เป็นปกตินะครับเป็นปกติของที่หาง่ายราคาค่อนข้างต่ำของที่หายากเป็นปกติที่มันจะราคาสูงนะครับ ปี สี่เก้า นะครับ ยู เอ็น ซี นั้นเขาประเมินเอาไว้เพียงแค่ สิบห้า บาทนะพี่น้อง สิบห้า บาทนะครับอ่าดูซิมีปีอะไรบ้างนะครับอ่าแล้วก็มีปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับพี่น้องปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ยอดการผลิตนั้น เจ็ดสิบเก้าล้านห้าแสนเก้าหมื่นหกพัน เหรียญนะครับก็ผลิตออกมาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับและมีพี่น้องนั้นสอบถามเข้ามานะครับแต่ไม่มีตัวอย่างนะครับไม่มีตัวอย่างที่ ปั๊มออกมาแล้วเป็นเส้นนะครับเป็นเส้นผ่าครึ่ง นะครับเป็นเส้นผ่าครึ่งแต่ไม่ใช่แตกนะครับอ่าเป็นเส้นเป็นริ้วรอยนั่นเองอันนั้นนะครับก็อาจจะเป็นที่บล็อกนะครับอาจจะเป็นที่บล็อกของเขาเป็นริ้วเป็นรอยหรือว่าเป็นรอยสึกรอยแตกรอยร้าวต่างๆนะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะครับอ่าตัวนั้นส่วนราคามีไหมจริงๆแล้วนะครับก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับยืนยันคำเดิมว่าเหรียญรุ่นนี้มีเพียงแค่สองปีพศเท่านั้นเองนะครับที่มีราคานะครับพี่น้อง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับปี สี่ห้า นั้นถือได้ว่าผลิตออกมาค่อนข้างที่จะ สูงนะครับค่อนข้างที่จะสูงแต่ ยู เอ็น ซี เขาก็ถือว่าสูงมากเลยทีเดียวนะครับการซื้อขายก็ยังพอมีนะครับยังพอมีแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นถุงนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นถุงซื้อขายกันยกถุงยกห่อนะครับอ่าก็จะเป็นห้าสิบเหรียญร้อยเหรียญอ่าก็ประมาณนั้นนะครับราคาก็ตกไปประมาณบาทกว่าๆสองบาทนะครับประมาณนั้นนะครับเหรียญรุ่นนี้ อ่าก็ราคานั้นยังไม่สูงนะครับราคายังไม่สูงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าผลิตออกมา หนึ่งร้อยสองล้านแปดแสนสี่พัน เหรียญนะครับ ยู เอ็น ซี นั้นสามสิบบาทนะพี่น้องอ่าส่วนเหรียญ แบบนี้นะครับเหรียญแบบนี้ที่พี่น้องนั้นสอบถามเข้ามาว่ามันมีราคาไหมและก็ไอ้ที่มันป่องป่องพองพองๆนะครับไอ้ที่มันเป็นเนื้อพองพองป่องป่องๆขึ้นมานั้นมันมีราคาหรือเปล่าจริงๆแล้วนะครับไอ้ตัวนั้นมันจะมีอยู่สองแบบด้วยกัน ก็คือเป็นรอยอาร์คของ การเชื่อมไฟฟ้านะครับที่เรา เอาไปส่องกล้องดูนะครับส่องกล้องดูมันจะแยกออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะครับนะครับสองก็คือเนื้อของเขานั้นมันพองขึ้นมาด้วยหนึ่งไม่ว่าจะเป็นกรดหรือด่างต่างๆนะครับจึงทำให้เนื้อในของเขานั้นมันแตกแล้วก็มันพองขึ้นมานะครับเกิดจากการแปรสภาพของเนื้อโลหะนะครับเมื่อทำปฏิกิริยากับสารต่างๆกับความชื้นต่างๆนะครับเป็นปกตินะครับ ไม่มีราคานะครับเหรียญที่เป็นเนื้อทองแดงนะครับยังไม่มีราคานะครับในการซื้อขายตัวนี้นะครับส่วน สอง ปีพศนะครับสองปีพศที่ทางช่องของเรานั้นมีความต้องการนะครับพี่น้อง อ่าฟังนะครับ ให้ดูเพียงแค่ปีพศนะครับที่เราต้องการคือหนึ่ง ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์นะครับปีสามสี่นะครับส่วนราคานั้น ต้องขอดูที่สภาพเหรียญนะครับขอดูที่สภาพเหรียญของพี่ๆน้องๆส่วน ยู เอ็น ซี เขาประเมินเอาไว้อยู่ที่สามร้อยบาทนะครับส่วนราคานั้นจะได้มากน้อยขนาดไหนอยู่ที่สภาพเหรียญของพี่ๆน้องๆนะครับจำนวนการผลิตเขาผลิตออกมาทั้งสิ้น สี่ล้านหกแสนหกหมื่นสามร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับและอีกปีพศหนึ่งนั่นก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบ นั่นเองนะครับที่ทางช่องของเรานั้นมีความต้องการนะครับเขาผลิตออกมาเพียงแค่ หนึ่งพัน เหรียญเท่านั้นเองนะครับส่วนราคา ขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญนะครับขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญของพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับสองปีพศนะครับดูเพียงแค่พศ อ่าเรารับ กับพี่ๆน้องๆทุกเหรียญนะครับสำหรับสองปีพศนี้ปีสามสี่กับปีสามสิบนะครับพี่น้องเอาละสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะตอบคำถามพี่ๆน้องๆได้ สำหรับเหรียญชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์อลูมิเนียมบรอนซ์นะครับเอาละสำหรับคลิปนี้ก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ